นูที่ 16 นะครับ offset เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ เมนู offset ตัวนี้นะครับ ให้เรากด F อีกทีหนึ่งนะครับ ฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ทำการตั้งค่านะครับเป็น 00 ครับ สวัสดีครับ พบกับ Aod YBH นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการตั้งค่าลบดูเพกลบ 600K นะครับ ของวิทยุสื่อสาร Ms marshal MS-6 ตัวนี้นะครับ ครับก่อนอื่นนะครับทำการเปิดเครื่องก่อนนะครับ เปิดเครื่องเสร็จแล้วนะครับเอาพอดีผมเข้าทิ้งไว้นะครับขอก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้ทำการกดนะครับฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ F9 นะครับ แล้วก็ไปหาเมนูนะครับ โดยที่เลื่อนลูกศรขึ้นลงเนี่ยนะครับ เลื่อนครับเมนูที่ตั้งค่าลบ 600K นะครับ จะอยู่ในเมนูที่ 16 นะครับ offset เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ เมนู offset ตัวนี้นะครับ ให้เรากด F อีกทีหนึ่งนะครับ ฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ทำการตั้งค่านะครับเป็น 00 นะครับ 600 นะครับ ที่เห็นเมื่อกี้คือผมตั้งค่าเครื่องมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ ก็ตั้งค่าเป็น 00.600 เนี่ยนะครับผมทำการออกโดยการกดปุ่ม PTT นะครับ กดปุ่ม PTT ออกไปนะครับ หรือปล่อยทิ้งไว้สักพักก็ออกเองนะครับ เราลองมาเข้า repeater ดูนะครับ เข้าตั้งค่าครับดูเพจดูนะครับ กดฟังก์ชันตัว F เนี่ยนะครับ แล้วก็เลข 5 นะครับ กด 1 ครั้งจะเป็นเลขบวกนะครับ กดอีกทีนึงนะครับ ให้เป็นลบนะครับเนี่ยเมื่อเรากดได้แล้วนะครับ จะเป็นเครื่องหมายลบนะครับ เราลองมากดปุ่ม PTT ดูนะครับ ความถี่ที่เห็นตอนนี้จะเป็น 145625 นะครับ เมื่อเรากดความถี่กด PTT แล้วนะครับ ก็จะเป็น 145025 นะครับ ครับ ก็จะเห็นไหมครับ 145025 นะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับ ผมก็อยากจะฝากนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ